อยากจะเข้าโครงการ Management Trainee พี่ลักแต่มีคำถามเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งพี่ลักจะพูดว่ามันมีเรื่องที่แตกต่างกันมากๆ ระหว่างคนที่พี่ลักเห็นเลยว่าคนนี้สำเร็จแน่ๆ กับบางคนมาด้วยความสงสัยคำถามเยอะมากเดาเยอะมาก คนเหล่านี้จำเป็นต้องก้าวข้ามผ่าน mindset ในตัวเองให้ได้ก่อน ซึ่งการจะสำเร็จสำเร็จได้เหมือนกันนะ แต่เผลอๆอาจจะสำเร็จได้ด้วยการต่อคลาส 5 Day 2 รอบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพี่ลักคนที่ชัดเจนในตัวเองแล้ว เขาจะตัดสินใจมาหาพี่ลักด้วยการทักไม่กี่คำแล้วบอกว่าพี่ลักผมมาสมัครคลาสเรียน พี่ลักหนูมาสมัครคลาสเรียน คนที่มาหาพี่ลักแบบนี้ด้วยการพูดไม่กี่คำแล้วตัดสินใจสมัครเลย ปลายทางคนเหล่านี้เข้า MT ได้มากกว่า1ที่แล้วเข้าได้เร็วเลยนะภายใน3เดือน แต่ประเด็นคือคนที่เดาในใจเยอะมาก พี่ลักมันเป็นยังไงบ้างเขาจะถามอะไรบ้างภาษาอังกฤษต้องใช้เลเวลประมาณไหน บาบาบาซ้ายและขวามันคือแบบไหนพี่ลักมันคือแบบนี้ นี่คือคนในวงกลม คนที่มีคำถามเยอะๆ เรายังไม่ได้เดินออกไปแม้แต่ก้าวเดียว คำถามของเรามันมีแต่ความสงสัยในตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าเรามีความกลัวในตัวเองเยอะจนเกินไป วิธีการคือถ้าคุณตัดสินใจที่จะ all in อยากจะเข้า MT จริงๆ คุณต้องกระโดดตัดสินใจมาอยู่ในคลาส 7 day เลยแล้วต้องรีบตัดสินใจ เพราะถ้าคุณช้าความกลัวในหัวคุณจะชนะค่ะ คุณจะบอกว่าเราน่าจะไม่สามารถไปเข้า MT ได้ คุณจะถอดใจ เมื่อคุณถอดใจคุณแพ้แล้วนะ หมายความว่าคุณจะไม่เดินไปในความฝันที่คุณอยากได้แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นว่าคุณอยากจะได้มัน แต่คุณมีความกลัว แล้วคุณตัดสินใจที่จะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันเก่งขึ้น ตัดสินใจทันที ณ จุดนั้นคุณจะถอยกลับมาไม่ได้แล้ว บังคับให้ตัวเองเรียนรู้ บังคับให้ตัวเองกินยาขม การเรียนผ่านล่อมสอนสดกับพี่ลักษณ์นะ เราเรียน 7 วันวันละ 2 ชั่วโมงค่ะ คุณต้อง Active Real Time กับพี่ลักษณ์ทุกครั้ง มันจะทำให้คุณเก่งโดยอัตโนมัติ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าการฝึกเยอะๆ มันทำให้เรามั่นใจ มันคือยาขม การเรียนรู้ไม่มีใครอยากเรียนหรอก เพราะว่าอะไร บางคนมาถามพี่ลักษณ์เงินเนี่ยพร้อมจ่ายนะ แต่พี่ลักษณ์บอกต้องเรียน 7 ครั้งครั้งละ 2 ชั่วโมงพี่ลักษณ์มันนานเกินไปอะคิดว่าเรียนแค่วัน2วัน มันไม่ใช่นะ ความสำเร็จมันไม่ได้มาโดยง่ายอย่างนั้น เพราะพี่ลักษณ์ไม่ได้มาบอกพวกเราว่ามันจะออกแบบนี้มันจะถามแบบนี้ไม่ใช่นะ แต่คอร์สพี่ลักษณ์ออกแบบให้เราฝึกฝนว่า เวลาไปเจอโจทย์108,900และทุกโครงการ MT ต่อให้เขาเปลี่ยนโจทย์ไป108,900เราจะผ่านทุกรอบได้ยังไง นั่นคือไหวพริบที่พวกเราต้องไหวพริบนะ ตีลังกา เพื่อสามารถที่จะผ่านเข้ารอบให้ได้ อะไรคือสิ่งที่กรรมการต้องการเห็น อะไรคือสิ่งที่เราพูดมาเมื่อกี้ มันสามารถปรับได้อีก สิ่งที่เราพูดเมื่อกี้กรรมการกำลังคิดอะไรกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เมื่อกี้ เราคิดน้อยจนเกินไปไม่ได้นะ เพราะ management trainee คนยืนต่อหน้ากรรมการเป็นพันคนน่ะ เขาจะเลือกใคร เขาจะเลือกใครก็ต่อเมื่อเขาเห็น value ในตัวผู้สมัคร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดน้อยจนเกินไป เราจะพูดในสิ่งที่มันคล่องปาก ไอสิ่งที่มันคล่องปาก มันมี mindset ลบๆอยู่ในนั้น มันมีความไม่สามารถอยู่ในนั้น เขาไม่เห็น value ในตัวคุณ เพราะฉะนั้นทำไมไหวพริบต้องฝึกพูดคุยถามตอบเพื่อนำส่งว่าเราเป็นอะไรกันแน่ แก่นแท้เรามีอะไร เพราะฉะนั้นคนที่มีแต่ความกลัวอยู่ในวงกลม ถ้าคุณอยากจะเข้า MT คุณต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน เลิกหยุดทุกคำถาม เดินก้าวออกมา1ก้าว สมัครคอร์สพี่ลักษณ์ตัดสินใจ แล้วเข้ามาเรียนรู้ในคลาสคำถามของคุณมันจะน้อยลงทันทีซึ่งคุณจะเปลี่ยนจากคนขวามือกลายเป็นคนแบบซ้ายคนแบบซ้ายคือทุกคนจะเห็นนะว่าเรดาร์ของเขามันตรงไปที่เป้าหมายเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหลังจากเรียนรู้เราจะรู้ว่าอ๋อกรรมการกำลังตามหาสิ่งนี้อ๋อเรามีอะไรถ้าคุณรู้ว่าคุณมีอะไรกรรมการตามหาอะไรคุณจะนำส่งสิ่งที่เขาต้องการได้ตรงไปอย่างนี้เลยต่อให้เขาเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนเกมไป108 1,009มันไม่ได้มีผลนะเพราะคนที่เก่งคนที่มีของต่อให้จะต้องเปลี่ยนโจทย์ไปกี่ร้อยรอบพันรอบเขาก็จะเข้าได้อยู่ดีเพราะเขาถูกเขารู้วิธีการที่จะต้องสามารถนำเสนอ value ของตัวเองให้มันตรงกับสิ่งที่กรรมการต้องการตามหานี่คือสาเหตุว่าทำไม 7 Day Exclusive หรือคนที่เรียนใน Private Class สามารถ success กันสูงมากๆปีแล้วปี2024มีคนสำเร็จไป71คนนะ71คนมีคนไปเรียนกับพี่ลักษณ์ไม่เยอะแต่คนที่ไม่เยอะนั้นนะสำเร็จกันเยอะมากเพราะฉะนั้นทำไม MT โครงการใหญ่ๆถึงมีน้องพี่ลักษณ์อยู่ในนั้น MT เข้าได้20คนมีน้องอยู่พี่ลักษณ์3คน MT เข้าได้30คนมีน้องพี่ลักษณ์อยู่3คน MT รับแค่10คนมีน้องพี่ลักษณ์1คน MT เข้าได้3คนมีน้องพี่ลักษณ์ในนั้น1คนทำไมถึงเป็นแบบนั้นพี่ลักษณ์มีคนมาเรียนไม่เยอะค่ะแต่ว่าไอ้คนที่เรียนไม่เยอะนั้นน่ะคุณภาพไงเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใดๆก็ตามแต่ทุกอย่างมันเกิดจากจุดตัดคือพวกเราเองวิวชัดมากมายแค่ไหนถ้ารู้ว่าอยากได้อะไรอ่ะเริ่มที่จะเอาตัวไปอยู่ในโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นได้แล้วเพราะว่าอะไรอย่างน้อยๆในคลาสเรียนคุณจะได้สิ่งหนึ่งคืออย่างน้อยๆหนึ่งอย่างคุณจะเห็นตัวเองว่าเราเก่งมากกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่เพราะการที่จะต้องใช้ไหวพริบพูดคุยถามตอบตลอด7วันมันจะฝึกให้คุณเป็นคนสมองเร็วคิดเร็วแล้วเป็นคนที่สามารถนำส่งไหวพริบในการพูดนะให้มันถูกจริตกับกรรมการสิ่งนี้คือสิ่งที่หลายคนพลาดแต่พี่ลักษณ์จะบอกว่าการเข้า MT จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยบางคนเข้าได้2ที่3ที่เพราะว่าอะไรเพราะเขารู้เทคนิคยิ่งเป็นคนเก่งติดปีกนิดนึงบินไปได้ไกลใครที่เป็นคนที่มีของอยู่แล้วเช่นเป็นคนเป็นประธานเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าได้เกียรตินิยมไอ้คนกลุ่มนี้เวลา upskill ไปได้ไกลมากๆเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าความสำเร็จทุกอย่างมันเกิดจากการที่รู้ว่าต้องการอะไรแล้วหาทางไปคว้ามันมาสิ่งแรกที่คุณต้องเอาชนะคือตัวคุณเองนะตัดสินใจให้ดีและถ้าใครอยากที่จะ all in ความฝันแบบนี้ค่ะสามารถเข้ามาเรียนได้กับคลาส7 Day 7 Day Private Class เรียน7วันวันละ2ชั่วโมงซึ่งมันจะมีของแถมเป็นคอร์สเรียนออนไลน์มูลค่า10,000กว่าบาทและจะมีพี่ลักษณ์เป็นที่ปรึกษาฟรี6เดือนไป MT โครงการไหนในประเทศไทยมาปรึกษาแคปจอมาปรึกษาได้เลยพี่ลักษณ์จะให้ secret กลับไปในแต่ละรอบซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่า หลายคนชอบการให้คำปรึกษามากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรจะได้อยู่กับพี่ลักษณ์ตั้ง6เดือนเพื่อนพี่ลักษณ์จะบอกว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยากไอ้เรื่องยากที่สุดคือการตัดสินใจว่าจะคว้าความสำเร็จนั้นเพราะ การที่เราเนี่ยตัดสินใจจะไปถึงเป้าหมายนะ พี่ลักจะบอกนะมันมีต้นทุนทุกอย่าง 1 ต้นทุนด้านเวลา 2 ต้นทุนด้านตัวเงิน 3 คือต้นทุนด้านกำลังแรงกายของเรา เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมีต้นทุนหมดแม้กระทั่งคุณตัดสินใจที่ไม่ upskill ในคอร์สนะไปเองก็ไปได้ บางคนก็สามารถเข้า MT ได้แต่บางคนเข้าไม่ได้ ก็จะเสียเวลาเสียโอกาสถูกไหมแล้วก็ทำให้เราถอดใจ ซึ่งหลายคนพอไปตก MT มาเยอะเช่นไปตกมา 3 ที่ 4 ที่หรือบางที 1 ปียังเข้า MT ไม่ได้เลย กลับมาหาพี่ลักทีหนึ่งอ่ะต้องมาเรียนต่อคลาส Friday 2รอบนะ จ่ายน้อยจ่ายยากจ่ายมันคือเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่ามาเรียนตอนที่เรายังไม่ช้ำเวลาเราไป MT เราจะไม่กลัวเราจะไม่ประมาทการที่จะผ่านเข้า MT เราได้มันเลยเป็นเรื่องง่าย เพราะความเชื่อมั่นของเรามันยังอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อมั่นระดับแววตาของเรามันต่ำลงลดลงนะ การจะไปเข้า MT คุณจบตั้งแต่รอบแรกแล้ว เพราะว่าอะไร เมื่อไม่มีความมั่นใจในแววตาการจะไปยืนต่อหน้ากรรมการ คุณจะเป็นคนที่กรรมการเขามองเห็นความสำคัญลำดับท้ายๆ แต่คนที่มองเห็นว่าสายตามั่นคง สายตามีของเป็นคนมั่นใจ มันจะผลักดันไปใน acting สีหน้าแววตาท่าทาง ประเด็นก็คือมันมี2คน 1 คนมั่นใจแต่กลวง แต่อีก1คนมั่นใจและมีของ ถ้าเรามา upskill เราจะกลายเป็นคนที่มั่นใจและมีของ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าอยากสำเร็จไม่ยาก เอาตัวมาอยู่ในที่ที่มีคนสำเร็จเยอะๆ ทำยังไง ทำไมเขาเก่งขึ้น มาเรียนรู้เทคนิคด้วยกัน เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าถ้าใครที่พร้อมจะ all in ทักเข้ามา ตอนนี้ Payday Special Price ยังมีโปรอยู่ วันที่ 3 มกรามันมีคูปองส่วนลด 2,000 บาท และถ้าเลยเที่ยงคืนนะ มันจะไม่มีคูปองแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครจะมา upskill พลาดวันนี้ไม่ได้ วันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ